สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับแอมอีกแล้วจ้า Sao Sakon Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะทุกๆคน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะคะทุกๆคน สภาพอากาศที่อิตาลีนะคะ วันนี้ไม่มีแดดค่ะทุกๆคนฝนไม่ตก แต่ก็ครึ้มค่ะครึ้มทั้งวันเลย เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ก็ไม่ตกค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ แอมจะพามาทำนี่วัตถุดิบของเรา มองยังไงถึงจะชัดเนี่ยนะคะทุกๆคน แอมจะพามาแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่น้ำใบยะนาง แต่ใบยะนางนี่เป็นใบยะนางกระป๋องนะคะทุกๆคน แกงหน่อไม้ของเราก็มีนะคะ อันนี้หน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ที่แอมซื้อมาจากร้านจีนเนาะ แล้วก็มีเห็ด เห็ดนี่เป็นเห็ดเอ่อฟิตนะคะทุกๆคน แอมแช่ไว้ในช่องฟิตเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นซูกินี่นะคะ ซูกินี่แอมใส่แทนบวบบ้านเราเนาะ แล้วก็แอมใช้อันนี้เป็น แอมใช้แทนใบแมงลักบ้านเรานะคะ มันชื่อผักอะไรบาซิลิโก้นะคะ น่าจะตระกูลเดียวกันหอมๆกลิ่นคล้ายๆค่ะ ใช้แทนกันได้ เครื่องปรุงของเรานะคะ อ้อ แล้ว แล้วนี่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวแช่ แอมโขกใส่กับพริกนะคะทุกๆคน ข้าวเหนียวแช่ แล้วก็อันนี้มี อันนี้เป็นน้ำปลาร้าค่ะ ผงชูรส แล้วก็คนอร์นะคะ คนอร์ปรุงรส มาค่ะทุกๆคนมาเริ่มวิธี มาเริ่มต้นวิธีทำเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เปิดไฟตั้งแก๊สนะคะ แล้วก็แอมจะแอมจะเทน้ำใบยะนางใส่ลงไปน้ำใบยะนางแอมใช้สองกระป๋องนะคะทุกคน เพราะว่าหน่อไม้แล้วก็วัตถุดิบของเราเยอะเนาะ ถ้าถ้าใส่น้ำใบยะนางน้อยเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งเกินไปเดี๋ยวไม่มีน้ำแอมก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะจากนั้นนะคะทุกคนแอมก็จะใส่ข้าวเหนียวแช่นะคะ ที่เราโขลกใส่กับพริกลงไปเลย หลังจากที่ใส่ข้าวเหนียวแช่ลงไปแล้วนะคะ ทุกๆคนเราต้องคอยคนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวของเรามันจะติดก้นหม้อเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเห็ดเดือดนะคะ ทุกๆคน เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงค่ะ จ้าทุกๆคนหลังจากที่ หม้อของเราเริ่มร้อนแล้วแอมก็จะใส่เห็ดนะคะ ที่แอมเตรียมไว้ลงไป แล้วก็ใส่ ชูกินี่นะคะ ทุกๆคนบวบฝรั่งเนาะใช้แทนบวบบ้านเราอะค่ะ ชูกินี่ลงไปแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้แอมทำเยอะนะคะ เดี๋ยวเราแกงเสร็จแล้ว เราจะปล่อยไว้ให้เย็นแล้วเราจะใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาเราจะกินเราก็ออกมาเวฟนะคะ ทุกๆคนง่ายๆ แล้วก็บาซิลิโก้ที่แอมใช้แทนแมงลักอันนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดแล้วก็ชูกินี่ของเราสุกก่อน แล้วเราถึงจะเอาใส่นะคะ เพราะเราใส่ตัวนี้เดี๋ยวผักจะเละเนาะ โอ้ทุกคนหน้าตาน่ากินค่ะ เนี่ยเลยจ้าทุกคน แกงหน่อไม้ใส่น้ำใบยะนางของคนไกลบ้านนะคะ แล้วก็มีเห็ดด้วย มีชูกินี่ใช้แทนบวบบ้านเรานะคะ ทุกๆคน หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดก่อนนะคะทุกๆคน เดี๋ยวเรามาปรุงไปพร้อมๆกันค่ะ จ้าทุกๆคน แกงหน่อไม้ของเรานะคะ เดือดปุดๆเลย เดี๋ยวเราจะมาปรุงไปพร้อมๆกันนะคะทุกๆคน น้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปเลย อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะทุกๆคน เดี๋ยวเราชิมก่อน ถ้าไม่พอดีเดี๋ยวเราค่อยค่อยเติมใหม่ อันนี้ก็จะเป็นผงนัว คนค่ะ อืม ทุกๆคนน่ากินมากเลยค่ะ อืม นึกว่าอยู่บ้านเรานะคะเนี่ย นึกว่าอยู่ประเทศไทยแลนด์ เราก็ใส่คนอร์นะคะทุกๆคน ใส่ประมาณนี้ ประมาณ สองช้อนชา อืม หอมมากค่ะทุกๆคน แอมหอมนะคะ แต่แอมไม่รู้เพื่อนบ้านจะหอมหรือเปล่า เดี๋ยวจะเราจะทำการชิมนะคะทุกๆคน อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแอมจะใส่นี่เลยนะคะ ใส่ บาซิลิโก้นะคะ ทุกๆคนใช้แทนใบแมงลัก โอ้หอมมาก ได้ยินเสียงหม้อเดือดไหมคะทุกๆคนปุดๆเลย เนี่ยจ้าทุกๆคน แกงหน่อไม้ใส่ใบย่านางของคนไกลบ้านของเรานะคะ น่ากินไหม น่ากินสุดๆเลย เข้มข้นซะด้วย เพราะเราใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเหนียวแช่นะคะ ทุกๆคน บวบของเราก็ซูกินี่นะคะ ที่ใช้แทนบวบของเราก็สุกแล้ว แล้วก็แอมใส่บาซิลิโก้เนาะ ใช้แทนแมงลักบ้านเรานะคะ นี่เลยค่ะ แอมก็ จะปิดคลิปไปกับหม้อที่เดือดปุดๆเนี่ยนะคะ ทุกๆคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของแอมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอมเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ